จดไว้ให้ดีคาถาขอหวยเทวดาและเจ้าที่ก่อนจะนอนท่องสั้นๆเพียงหนึ่งหน นิมิตเม่นเข้าตรงๆเตรียมตัวถูกรางวัลใหญ่รับทรัพย์ก้อนโตได้เลยครับ สวัสดีครับสำหรับท่านไหนที่เหนื่อยล้ากับชีวิตไม่อยากเป็นคนที่ถูกรักอยากเป็นคนที่ถูกหวยอยากเป็นคนรวยวันนี้ผมมีคาถาขอหวยจากเทวดาและเจ้าที่มาฝากครับแต่ก่อนจะสวดบทพระคาถานี้ให้ทุกท่านสะสมแต้มบุญด้วยการสวดมนต์ก่อนนอนตามปกติก่อนนะครับแล้วค่อยตามด้วยบทสวดมนต์ขอหวยหรือขอให้ถูกหวยดังต่อไปนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุสีวังอุจุตังพระอรหันต์จุติโลกังอิทังยะทิระสังขังจุติจุติ บทสวดนี้ให้ทุกท่านใช้สวดก่อนนอนนะครับเป็นคาถาขอเลขที่สวดแล้วจะทำให้ฝันเห็นเลขเด็ดไม่ว่าจะเป็นเลขสองตัวหลังสามตัวหลังหรือสามตัวหน้ากลับไปกลับมากลับหน้ากลับหลังกันได้ตามวิจารณญาณเลยนะครับที่สำคัญอย่าลืมเตรียมกระดาษกับปากกาไว้ข้างเตียงนอนกันด้วยนะครับเพื่อตื่นขึ้นมาแล้วจะได้จดเลขที่ฝันได้เพื่อการลืมครับเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังสาธุสาธุสาธุ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวพระคาถาในวันนี้หากกระผมพูดผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและหากท่านผู้ฟังท่านไหนชื่นชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในช่องนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ